แห่งชาตินะครับซึ่งเป็นที่ประชุมของสรส ทำให้ผู้ดูแลรถสุขาเคลื่อนที่ออกมาชี้แจงว่าเป็นกล้องที่ติดไว้เพื่อดูความเพื่อดูว่ามีผู้ไม่หวังดีมาทำลายทรัพย์สินของทางราชการหรือไม่เท่านั้นไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อดักฟังหรือว่ามีเจตนาอื่นแอบแฝงชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
เลนส์และกล้องวงจรปิดขนาดเล็กที่พบว่ามีผู้นำมาติดไว้ที่กล่องใส่กระดาษชำระในห้องสุขาหญิงและชายของรถสุขาเคลื่อนที่กรุงเทพมหานครถูกรื้อออกไปเหลือเพียงสายไฟสำหรับติดตั้งกล้องวงจรปิดเท่านั้นเศษสายไฟที่เห็นอยู่นี้มีผู้พบเห็นระหว่างเข้าไปใช้บริการรถสุขาเคลื่อนที่ที่กรุงเทพมหานครนำมาจอดให้บริการกับผู้ที่มาปฏิบัติหน้าที่ในสโมสรตำรวจตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอให้กรุงเทพมหานครนำมาอำนวยความสะดวกเพราะที่สโมสรตำรวจนอกจากจะมีการประชุมแล้วยังใช้เป็นที่ตั้งของศูนย์รักษาความสงบหรือสรสด้วยทำให้มีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่มากขึ้น ตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบในพื้นที่สโมสรตำรวจยอมรับว่า รถสุขาเคลื่อนที่ที่มาจอดในพื้นที่สโมสรตำรวจไม่มีความจำเป็นที่จะต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดเพราะเป็นสถานที่ที่มีความปลอดภัยอยู่แล้วนอกจากนี้อาจมีผู้ไม่หวังดีอาศัยสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองเช่นนี้เชื่อมโยงไปถึงเรื่องการสอดแนมถึงการเคลื่อนไหวทางการเมืองได้
ผมว่าไม่สมควรแน่นอนเนี่ย เพราะเพราะเจตนาเขาก็ไม่รู้ว่าเจตนาอะไรไงใช่ไหม เราก็ไม่รู้เขามีจุดประสงค์อะไรที่มาทำอย่างนี้ไง ปกติถ้าบริการเราเนี่ยเราก็ ใช้บริการทั่วไปก็มีปัญหาอะไรหรอกแต่มาติดกล้องอย่างนี้ก็รู้สึกไม่ดีอย่างนั้นแหละ ตำรวจทุกคนรู้สึกไม่ดีเป็นประชาชนทั่วไปก็รู้สึกเหมือนกันนะผมว่านะ
ผมคิดว่าต้องก็เขาก็คงต้องการรู้ ว่า ฝ่ายของตำรวจเนี่ยมีมีความลับอะไร อาจจะว่าแอบแอบพกพาอาวุธปืนหรือเปล่าเวลาเข้าห้องน้ำหรือว่าอาจจะมีการพูดคุยทางโทรศัพท์กันของผู้บังคับบัญชาซึ่ง ตรงเนี้ย ถ้ามีเครื่องดักฟังด้วยก็จะรู้ล่วงรู้ความลับของ ของการจัดวางกำลังหรือ รูปแบบต่างๆของตำรวจ
ขณะที่ผู้ดูแลความสะอาดรถสุขาเคลื่อนที่บอกว่ากล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ในกล่องกระดาษชำระติดตั้งไว้ในห้องน้ำหญิงและชายของรถสองคันจากหกคันโดยไม่ได้มีเจตนาแอบดูหรือแอบฟังความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดแต่วัตถุประสงค์ที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบว่ามีบุคคลใดขึ้นมาทำลายทรัพย์สินหรือขโมยของราชการหรือไม่นอกจากนี้เพื่อป้องกันบุคคลเข้ามาใช้ห้องน้ำในการก่อเหตุเพราะก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์เด็กหญิงถูกทำร้ายบนรถสุขาของกทมมาแล้วผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงมีนโยบายติดตั้งกล้องวงจรปิดในรถสุขาเคลื่อนที่ขณะที่พลโทภราดรพัฒนถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมชยอมรับว่า แม้ในเบื้องต้นจะทราบเหตุผลของกรุงเทพมหานครที่นำกล้องวงจรปิดมาติดตั้งในรถสุขาเคลื่อนที่แล้วแม้จะเป็นเจตนาที่ดีแต่จะมีการหารืออีกครั้งว่าจะขอให้ถอดกล้องวงจรปิดออกจากรถสุขาเคลื่อนที่หรือไม่เพราะมองว่ารถสุขาเคลื่อนที่ที่จอดอยู่ในสถานที่ซึ่งมีความปลอดภัยอยู่แล้วอาจไม่จำเป็นต้องใช้กล้องวงจรปิดบนรถสุขาเคลื่อนที่ของกรุงเทพมหานครที่จอดที่สโมสรตำรวจ พันงามเกตนิน NBT News Focus